จัดยังมาเมื่อนี่สวัสดีครับ
ของไงครับ
อายุได้หลายปานใดละตัวนี้ละ
ประมาณ4 ปีกว่า
4 ปีกว่าก็ใช้การใช้
แถวหกคู่ครับ
ใช้การใช้งานได้อีก
แถวสามคู่
ฮะ แถวหก
กำลังบ่ทันได้เพียง
ครับ สูงเท่าใดล่ะได้วัดบ่ตัวนี้
ประมาณ 158
158 อ๋อ 160 บวกลบ
บวกลบ 160
เอามาแต่ใส่ตัวนี้ อยู่คอกเขาบ่ หรือจังใด หรือซื้อมา
ได้มานี่แหละครับ
ได้มาเนาะ ประกันพวกพวกข้อบ่
พันครับ ราคา
พวกข้อสิงข้อหยังนี่ บ่มีบ่ อ่ะ ข้อดีเนาะ
ข้อดี
ข้อดีบ้องดี
ข้อดีบ้องดี
ฮู้จัก สืบได้บ่ว่าพ่อเพิ่นเป็นตัวใด บ่จักเนาะ
บ่ฮู้จัก
ครับ สีแดงดีครับ แดงมุมบักตาล
เจ้าเก่าเขาได้แล้ว ลูกหลายตัวแล้ว
สุดยอดครับพี่น้อง ฮู้เนาะ
ฮู้เชื่องครับ
หูใหญ่ครับพี่น้อง สูงใหญ่ เนื้อตัวดี นอกนี่หลายโลอยู่
ตั้ง ตัวนอกตั้ง
แต่นอก
มีนมครับ
ครับ
นี่แต่มองนี่แหละ
ติดด่างจักหน่อยเนาะ
แบบเดียวกันกับ KF31 เลย
ครับ เปิดเท่าไหร่ล่ะ
เปิดไว้ 70,000 ครับ
70,000 เนาะ
ครับผม
กะจังมา มาคุยกันเอา
คุยกันเอาครับ ของขายมี
ครับ หม่องสิเอา
ได้ราคา มี กันส่งฟรี 200 โล
ส่งฟรี
200 โลครับ
ส่งฟรี 200 กิโล
ส่งฟรี 200 โล คันราคา
คุยกันเบิ่ง เบิ่งคักๆ กันนะพี่น้อง โดนๆ ยังพ้อครับ ไซส์นี่พี่น้องเอ้ย
เกรดพ่อพันธุ์
ครับ
ฮู้เชื่องครับ จับได้ ลูบได้ บายได้
ผมอ่อนซ้อนอยู่พี่น้อง อันรุ่นนี้
นี่แต่อยากให้ลูบให้เกา
เออ
งาม
แมงจอพี่น้อง เพิ่นก็เลยอยากให้บายให้ อยากให้ลูบให้ 70,000 เนาะ
ครับผม เปิดไว้ครับ 70,000
อ่ะ เบอร์โทรละ
093
093
448
448
8172
8172
ห้อยครั้งครับผม
ห้อยครั้ง
ทองพันฟาร์ม
ลูกชายพ่อทองพันกับพี่น้อง วานรนิวาส อ่ะ มีตัวเดียวเนาะมื้อนี้เนาะ
มีตัวเดียว
อ่ะ ขอบคุณครับผม อ่ะ ฝากพี่ฝากน้องครับ จัดหนุ่มหล่อมา สูงใหญ่ แดงดีครับ อ่ะ ฝากพี่ฝากน้องผู้ใดหาพ่อคุ้มฝูงอยู่ เอาไปรับจ้างหรือว่าเอาไปไว้คุ้มฝูงอยู่คอกอยู่ฟาร์มก็ว่าไปพี่น้อง มาจัดไปครับผม สวัสดีครับหอยต้อมจัดยังมาครับมื้อนี้
สวัสดีครับ จัดงัวเล่มาครับมื้อนี้
นี่บ่
สายขุนมา เล่แม่นาง
แม่
เล่แม่นางครับผม
นางบ่นี่
แม่นครับแม่นาง
ทับสมไปละ
ยังครับยัง
แม่นางบ่ทันทับพันสม
งัวยังกันว่าสิพี่เบิ่งแขวบ่เกินแขวสองครับงัวน่ะ
ครับ
บ่เกินแขวสอง
สูงอยู่สิประมาณ128นี่ล่ะ
ครับประมาณนี้แหละประมาณนี้
ครับ เปิดเท่าไหร่ล่ะแม่นางชาลี
เปิดไว้17,500ครับ
17,500
แม่น
ประกันตำนี้เนาะ
ประกันตำนี้ครับแข้งขาประกันตำนี้
ขุนได้เลี้ยงได้
ให้
ขุนก็ได้เลี้ยงก็ดี 17,500ตัวนั้นแม่นบ่
แม่น ตัวนั้นแต่ว่ามันคนละราคานะครับตัวนั้น21,500ครับ
ตัวนั้นแยกลูกบ่
ครับแยกลูกเพิ่นออกแล้ว
ครับ ตัวนี้สูง
จะได้ก็ได้สมเลยเด้อมีอาการจะขึ้นแล้วล่ะ
ฮะ สิพร้อมผสมเนาะ
แม่นพ่อผสมได้แม่นี่
สูงประมาณ130กว่าครับตัวนี้
เงาอาลาด
ครับ มีลูกอีกสิประมาณที่3มั้งครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ไปซ้อมไปสมเอาครับท้องว่างเท่าไหร่ล่ะแม่แยกลูก
แม่น ตัวนี้เปิดไว้25,500เด้อครับเด้อโอ้21,500ตัวนี้บ่ได้เปิดหลายเปิดราคา
21,500เนาะแยกลูก
มิ้นๆนี่ล่ะ
ตัวนั้นก็
ก็สิเอาแพ็คคู่นี่ก็ได้
17,500
17,500ครับตัวนั้น
อ่ะฝากเบอร์โทรละ
092ครับ
092
981
981
1336ห้อยต้อมคนเก่าครับ
1336หอยต้อมคนเดิมจัดชาลีมาเอาขอบคุณครับผม
ครับผม ครับผมขอบคุณหลายๆครับสบายใจ
อ่ะ มากะโทรมาหาหอยต้อมครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่พี่น้องอ่ะเมื่อนี้พาพี่น้องมาอยู่สนาม หัวหินลาดครับตำบลหนองแวงอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครครับพี่น้อง มาพบมาพ้อกันได้เด้อทุกวันศุกร์ครับผม <coughs> เมื่อคืนนี่ก็ฟ้าฝนก็ลงมาอีกแล้วพี่น้อง แต่ว่างัวก็เข้าหลายได้เบิ่งได้ชมอยู่ อ๋อ ช่วงนี้
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับจัดยังมาครับมื้อนี้
ค่ะแม่ลูกค่ะ
อ่ะโคมแม่ลูกเนาะครับเนาะ ไปเลยพี่น้องเบิ่งโคมแม่ลูกเลย
แม่ลูกแม่ลูกลูกเล่เด้อค่ะ
ลูกตัวผู้
ค่ะลูกตัวผู้
ชาเล่ครับ
ลูกแรกค่ะ
ลูกแรกลูกตัวผู้ สิประมาณ 4-5 เดือนนี่แหละพี่น้องตัวนึง สูงประมาณเมตรกว่าลูกเพิ่นแม่นี่ก็ประมาณ138ครับ เครื่องอม แม่ทับสมไปครับตัวนี้
ยังค่ะ
ลูกกินนมอยู่เนาะ
ท้องว่างดูดนมกระเต้ากระเต้าอยู่
ครับ เปิดเท่าไหร่ครับคมนี่
เปิดไว้27,000เด้อค่ะเด้อต่อรองได้
27พี่น้องต่อได้นี่ ลูกตัวผู้ครับมันกระตูนใหญ่27ต่อได้ แล้วก็
ไก่ไก่ ไก่ไก่จังว่ากันค่ะ
ครับประกันตำนี้ให้เนาะครับเนาะทางแม่เพิ่น
ประกันทุกอย่างค่ะแม่เพิ่นน่ะ
ครับประกันทุกอย่างแข้งขาหมดลงหมดลูก
ตัวน้อยนี่ก็เปิดไว้อยู่9,000 บาทเด้อค่ะ
นี่บ่
ค่ะ
ผู้น้อยพี่น้อง ตัวนี้สูงอยู่ก็สิประมาณเกือบ120อยู่พี่น้อง ผู้น้อย 9,000แม่นบ่
ค่ะ
หลักพันพี่น้องบ่แม่นหลักหมื่นเด้อตัวนี้
9,000 บาทค่ะ
เอาไป ฉีดยูกฉีดยา อัดอาหารให้ครับพี่น้อง
บ่ค่ะ
เอามาใส่คือมึงอยู่จังซี่
ผู้น้อยผู้น้อย 9,000มองเอาบ่ครับหรือจังไดตัวนี้
อันนี้มองเอาเด้อค่ะเด้อ
มองเอาเนาะอ่ะไก่ๆกระจังว่ากัน
ค่ะไกลๆจังหวะ
อ่ะ 9,000กับ
คันแม่นผู้เอาไปเลี้ยงก็สิมีน้ำใจลดให้อีกคือเก่า
27 ครับกระจังมาคุยกันเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อ่ะเบอร์โทรนะครับผม
093
093
107
107
9524ค่ะ
9524ห้อยสุบรรณจัด
แม่นค่ะ
ราคาเกษตรกรมาฝากพี่ฝากน้องอีกแล้วครับผมขอบคุณครับ อ่ะจัดยังมาเจ้าสัว
ยังบังเล่ตัวเดียวนี่
สายขุน
เออ
คุ้มฝูงได้บ่เนาะห้อยเนาะ
โอ้ยได้นี่ของ
เอาไปคุ้มฝูงก็ได้ เล่เล่มั่นครับพี่น้อง เล่มั่นมันเล่สูงก็สิประมาณ140อยู่พี่น้องตัวนี้
หู้หู้หู้
หู้เนาะนิ่งครับ พี่มันลั่นเลยพี่น้องอายุเพิ่นสิได้หลายปานใดเนาะตัวนี้ห้อยจักบ่
ที่เขา 2 ปี2 ปี 2 ปี 2 ปี
สิเข้า2 ปีประมาณนี้เนาะ
บ่2 ปี 2 ปี
2 ปีพอดีกำลังเริ่มทับเป็นสมเป็น
เออ
เท่าใดล่ะราคามัน
ผู้ใดมักใหญ่ๆหนาๆครับพี่น้องชาเล่เล่มัน เปิดเท่าใดห้อย
ห้อง35ห้องห้องห้องก็ได้หลายเติบ
เออพี่น้องก็ได้หลายเติบพร้อม
เออ
คักบ่พี่น้องนี่ ผู้ใดอยากได้หนาๆเข้าไปเสริมงัวไทยครับพี่น้องนี่ชาเล่ครับใครเพียงอยู่เด้อนะพี่น้อง
เล่เล่แท้ยังบ่
เรียกประมาณ
เล่มันครับ
ห้อง35ต่อได้หลายเติบไปแล้ว
35ต่อได้หลายเติบอ่ะเบอร์โทรนะครับผม
064
064
759
759
2922
2922 เจ้าสัว ทั้งไหนของพรเจริญหรือเซกา
โอ้เสกาเสกา
เซกาเนาะครับเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับผมเจ้าสัวอ่ะแม่นางสองแม่มันหมานไปแล้วครับอ่ะฝากพี่ฝากน้องครับผมเอาเบิ่งโคมลูกโตภูครับพี่น้อง นอนจะวางหัน <coughs> ลูกโตภูสิลูกที่ไหนเนาะห้อยเนาะตัวนี้เนาะลูกที่สามเนาะครับ แม่ในสูง130กว่าครับ หัวไทยเฮาพี่น้อง สายขาวผู้ใดมักสายขาวครับงัวไทย เปิดเท่าไรห้อย
เปิดไว้27เนี่ย
27เนาะ
แม่นครับ
แม่ครับสมไปครับตอนนี้
ยังโมฮู้คือกันครับ
ท้องว่างเนาะครับเนาะอ่ะคุยกันท้องว่างครับพี่น้องเขาประกันตำนี้ให้บ่ห้อยทั้งแม่เพิ่นนี่
กันครับ
พวกแข้งพวกแข้งขาหมดลูกครับพี่น้องลูกตัวผู้ก็สิประมาณ4 เดือนนี่แหละพี่น้องทั้งนั้น27เนาะครับเนาะเปิดไว้
คุยกันได้ครับ
มีอีกบ่ครับของเขา
แม่น้อย
งัวไทยครับ นางน้อย
นางน้อย
สูงอยู่ประมาณ126ประมาณนี้แหละพี่น้องตัวนี้ เปิดเท่าไดห้อยแม่นางน้อยงัวไทยนี่ เอายังถือลงมาครับพี่น้อง12,500เอาไปสีดยูกสีดยาเอาจักหน่อยครับพี่น้อง หัวคอกเดิมๆมายัง บ่ได้เซ็ตได้ล่างอยู่เด้อพี่น้องนี่12,500คุยได้บ่ครับตัวนี้
คุยได้อยู่
อ่ะคุยได้อีกอยู่เนาะ โคมนี่27
ครับ
เบอร์โทรนะครับผม
092
092
318
318
2213
2213
ครับ
หอยสำเร็จวานอนเนาะครับเนาะ
ครับครับ
ขอบคุณครับผม ฝากไว้ครับพี่น้องโคมหนึ่งกับ นางน้อยงบประหยัดครับ เอาผู้ใดอยาก ได้งัวไปเลี้ยงครับงบบ่หลายมาจัดไปพี่น้อง12,500ครับ ได้กันและบ่ละโคมนี่
กำลังสิได้กัน
กำลังต่อ ของผู้ใด เพิ่นห้องไว้เท่าใดโคม
ห้อง40ครับ
โอ้40
ผมจะเอา 6,500ได้ผมขายเลย
โคม ลูกตัวแม่
ครับ แม่นกินหญ้าว่ามันยัดว่า
สาม ของเจ้าบ่หรือของผู้ใด
แม่นของพงพัดครับ
เพิ่นกำลังต่ออยู่บ่หั่น อ๋อคุยกันเบิ่งครับ ผมลูกตัวแม่ครับลูก เป็นสาวแล้วนะ
5,000มันขาดทุนผมสิไปซื้อ
36,500
เจ้าเอามาเบิ่ง
มองเสียเอาเพิ่นพี่น้อง
โอ้ยบ่มาดอกอยากได้ไปเอาโลดเมียนสูงก็แล้วกันล่ะ
ใหญ่ส่ำไหนบัดนี้
เพิ่นห้องไว้40แต่ว่าเพิ่นก็บอกมองเอาอยู่เด้อพี่น้อง36,500นี่โคมนี่ โคมลูกตัวเมียครับ ห้อยมาให้กันอยู่35ครับ เพิ่นยังบ่ปล่อย เอาผู้ใดมักสายมุมมักตาลพี่น้อง โคมลูกตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวผู้ครับลูกเล่
ลูกเป็นซาเล่ ลูกตัวผู้แม่นี่สูงอยู่ประมาณ128ครับพี่น้อง แม่ก็สีท้องว่างอยู่เนาะ
ต้องว่างครับ
เพราะว่าลูก กินนมมัน อาจจะยังบ่ขึ้นครับพี่น้อง น่าจะลูกที่สามมั้งครับตัวนี้ เดี๋ยวเบิ่งเขาเบิ่งตัว เปิดเท่าได้ละผมลูกเละ
เปิดไว้ 25,500ครับผม
25,500
ครับ
คุยได้เนาะ
คุยได้ครับผม
ทั้งแม่เพิ่นนี่เขาประกันตำนี้ให้
ครับประกันตำนี้
หมดลูกแข้งขา ลูกตัวผู้เปิดอยู่
25,500ครับผม
เบอร์โทรละ
064
064 939
939 4713ครับผม
4713 ห้อยขวัญเนาะ
ครับ ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ผู้ใดมักก็มาคุยกับน้องเพิ่นครับพี่น้อง ลูกชาเล่ครับลูกตัวผู้
หากวัวของคุณมีอาการไม่แข็งแรง ป่วยง่าย เบื่ออาหาร ระบบสืบพันธุ์ไม่ดี ขอแนะนำยาวัว ตราพระราม ช่วยทำให้เจริญอาหาร แข็งแรง บำรุงกำลัง รักษาอาการป่วยไข้ บำรุงระบบสืบพันธุ์ กลับสัตว์หลังคลอดได้เร็วขึ้น ใช้ได้ทั้งวัวใหญ่และวัวเล็ก ทั้งวัวตัวผู้และวัวตัวเมีย ยาวัวตราพระราม มีส่วนประกอบหลักจากธรรมชาติ 100% ปลอดภัยแน่นอน ทำจากสาหร่ายทะเล หญ้าใต้ใบ ถั่วเหลือง ลูกสะแก ระย่อม เปลือกโรคแดง และอื่นๆ สนใจติดต่อโทร หรือแอดไลน์ไปที่ 085 839 3333 บริษัทยาตราพระราม
ฝนมันแห้งบ่เนาะทั้งนี้เนาะคือจืดแท้เนาะ
12,500พอฟองเอาโลด
เอาเพิ่ง พอสีแดงครับพี่น้องเพิ่นจัดหยังมามื้อนี้ บ่ได้เห็นเพิ่นออก โทรทัศน์หลายมื้อแล้วพี่น้อง เหมือนกันนะเพิ่นจัดหยังมา มีสี่ตัวเนาะพ่อเนาะ ของถือสี่ตัวท่านเพิ่นว่าเริ่มจากตัวใดแล้วพ่อ
นี่แหละครับเชิงน้อยครับ
ผู้เท่าๆนี่เนาะ
ครับสายเนื้อครับ
สายเนื้อสายขุนสูงอยู่ประมาณ130กว่าครับตัวนี้135น่าจะได้อยู่พี่น้อง อายุท่านฮอด2 ปีไปพ่อตัวนี้
ประมาณนี้ละ
สิประมาณนี้เนาะ
ครับผม
เปิดเท่าไหร่ครับตัวผู้
17,500ครับ
17,500
ครับผม
เอาผู้ใดหา สายง้อปูเขาเลี้ยงเขาขุนเขาเนื้ออยู่พี่น้อง คุยได้บ่พ่อ17,500
คุยได้อีก
อ่ะคุยได้อีกอยู่พี่น้องสายเท้าครับ เอาแล้วก็ ซาเล่
เล่ครับ
เล่มันตัวนี้สูงอยู่ประมาณท้ายนี่เกือบ140อยู่พี่น้อง
นี่คู่นี่ครับขายเป็นแพ็คคู่
ขายแพ็คคู่เนาะ
ครับผม
ตัวนั้นเป็น กัดครับพี่น้อง ตัวนี้ เป็นแม่นางบ่พ่อหรือแยกลูก
เป็นแม่นางครับเป็น
แม่นางเนาะ
แม่เล่คุณได้เลยครับ
สูง ครับ เขาเลี้ยงเขาขุน
ครับผม
บ่แยกบ่พ่อ
แยกก็แยกครับ
อ่ะ ผู้บัดหาผู้งบบ่หลาย
แยกตัวนี้
ตัวเล่มันนี่เท่าไหร่พ่อ
ตัวนี้17ครับ
17
ครับผม
เพียงเนาะ
เพียงต่อได้อีกครับ
เนื้อตัวซอใสนะครับตัวนี้ ซาเล่เล่มัน
เอาเล่มัน
ครับ แล้วก็
อันนี้เล่กัดครับ
เล่กัดดำนี่เปิดเท่าไหร่พ่อ
พอกันครับ
17ซ้ำกัน
ครับผม
เอาผู้ใดหา สายกัดอยู่พี่น้อง17นี่ แม่สาวเนาะพ่อเนาะแม่นาง
แม่สาวครับ
อ่ะแม่นางครับ 17
น้อยอีกครับ
แล้วก็
สายเนื้อครับ
สายเนื้อน่าจะถือสุด ของพ่อสีแดงครับ สูงก็สิประมาณ120เปิดเท่าไหร่ครับผู้น้อย
12ครับ
12เอามากระต้นครับมาเบิ่งทั้งไทยทั้งนี่พี่ดีอยู่12 คุยได้ทุกตัวเนาะครับเนาะ
ได้คุยแต่ผู้โตครับ
เอาฝากเบอร์โทรนะครับผม
080
080
005
005
2289ครับ
2289พ่อเสแดงพรเจริญ
ครับพ่อเสื้อแดงของถือของเจริญครับ
ครับผมเอาขอบคุณครับผม มาตัวใดก็มาคุยกับพ่อเสแดงพี่น้อง จัดไปพี่น้องทั้งสายเลี้ยงสายคุณครับจัดมา สี่ตัวมื้อนี้เอาฝากพี่ฝากน้องนะครับผม เอาเบิ่งห้อย
ท้องแรกครับ ลูกตัวผู้
ห้อยไม้เพิ่นจัด โคมลูกตัวผู้มา
ครับครับ
แม่สีกาบไล่
ครับหมด
สูงดีครับน่าจะเกือบ150อยู่แม่นี่
ครับครับงัวท้องแรก
ลูกแรกเนาะตัวนี้เนาะ
ครับครับ
เปิดเท่าไรห้อยแม่สูงใหญ่นี่ผมนี่
33ครับ
นี่พี่น้อง เครื่องดำ หางยาวดีพี่น้อง ประกันแข้งขาประกันมดลูกเนาะห้อยเนาะ
ครับครับ
นี่พี่น้อง
เพราะว่าประกันแต่ว่าผสมอีกมันจะได้แม่ไม่ได้เถิกกันละ
<laughs> ตัวต่อไปว่าประกัน
ครับครับ
<laughs> แล้วแต่พี่น้องสิไป สมไปซ้อมเอา
3 เดือน 4 เดือนนี่ละ
ครับลูก3 เดือนประมาณนี้แหละพี่น้องสูงอยู่ประมาณเมตรนี่แหละลูกตัวผู้ เปิดเท่าไหร่ก็ละ33
ครับครับ
อ่ะ ต่อได้นะครับเนาะ
ครับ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 
อ่ะแม่นั่นแม่นบ่
แม่นครับ
ตัวนั้นเป็นแม่สาวหรือแยกลูกครับตัวนั้น
แม่สาว
อ่ะเดี๋ยวหาทางเขาไม่กันนะพี่น้องอ้อมมาทางที่
ลูกซีไว้นี่วัดไปเกิด
มันเป็นขี้ตมครับทั้งนั้น <laughs> ผมก็เลยอ้อมรถมา
ฝนตกเขา คอกมันจืด
ของแท้ครับพี่น้องออกจากคอกใหม่ๆอยู่นี่
ครับครับครับมันเป็นลูก
สูงฮะ
พอเขาสมมาลูกซีไว้ยังว่าหกหกยังบุ
096บ่หรือซีไว้หยัง
จักแต่ว่าซีไว้แต่ว่า
ตระกูลซีไว้
ครับ เขาจะเอาใบเกิดให้อยู่ก็เลยว่ามันเป็นตัวก็เลยบ่เอาถ้ามันซื้อไปเอาน้ำเขาก็ได้งัวบ้านเดียวกัน
หมายถึงว่าเป็นลูกหลอดวันเถอะตัวนี้
ครับครับ
ลูกตระกูลซีไว้ครับ สูงสิ140กว่าอยู่พี่น้องตัวนี้
ครับงัวสาว
แม่นางเนาะบือลึงชัดครับลูกหลอดเด้อพี่น้อง พร้อมผสมเหรอพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งนี่
มันขึ้นเท่านึงแล้วเขาผสม
เอาบ่ทัน
บ่แม่นเขาเอาบ่ทันเขาตั้งใจสิขาย
โอ้
ผสม ยกพ่อ
ตอนสิ
ไปสี่ตัว
มันขึ้น
ขายเขา
ครับ มันขึ้นอยู่แต่ว่าเจ้าของคนผสมเพราะว่าตั้งใจสิขายยกคอก
ครับเพราะว่าสมเขาสมตลอด
ครับ นี่เบิ่งท้ายเบิ่งหางครับพี่น้อง เครื่องดำ เปิดเท่าไดห้อยแม่นางตัวนี้
ผมเปิดไว้ 7,500นี่ล่ะ 7,500
หลัก
หลัก
สอง
ครับ
หลักซาว
ครับครับ
27,500อ่ะแม่นางลูกซีไว้นี่ต่อรองได้
ครับมีใบเกิดพร้อมตัวนี้
โอ้ใบหลอดมีเนาะ
ครับ
เอาผู้ใดอยากได้ลูกหลอดครับไปเฮ็ดแม่พันธุ์แม่บอกตระกูลซีไว้สีแดง น่าจะแดงดีอยู่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นเกียกตมมันก็เลยเป็นมุมๆ <laughs> เอาไปคัดสีสวีวันจังหน่อย เหลี่ยมมองๆครับตัวนี้ เงาอาลาดครับ
เสี่ยว 5,500เด้อมองมาแล้วเด้อ ให้เดียวกันนั่น
เอาเบอร์โทรครับผม
098
098
21
21
66
66
478ครับ
478ห้อยไม้เนาะครับเนาะ
ครับครับ
เอาขอบคุณครับ
ครับ
ห้อยไพรัตกำลังสิมา จีบ จากได้งัวน้ำเพิ่นอยู่พี่น้องผมว่าอยู่ไอ้ของแปลกนี่ของผู้ใดนอนนี่เนาะ
ของห้อยออดแล้วครับของแปลกๆนี่ครับ
ของห้อยออดเนาะ เป็นโค้มบ่หรือแยกกัน
พ่อครับคนละตัว
แยกกันเนาะ
ครับเอามาสองตัว
เอา ตัว
แม่นางครับ
แม่นางนี่ก่อน
ครับ
โอ้ยผมอยากลงไปทั้งพุ่นอยู่คือจืนเถอะล่ะพี่น้อง
มันจืดมันจืดครับ
แม่นางสูงเท่าใดครับออด
ประมาณ120บวกอยู่ครับ
120 กว่า
ประมาณ 125พุ่นละ
125เนาะครับเนาะ แม่นางน้อยเนื้อตัวดีครับ
เนี่ยตัวดีครับ
ผิวพรรณเกลี้ยงเก่าตัวนี้
สีครับเหลือง
แข้งขาดีเนาะห้อยออดเนาะ
แข้งขาดีครับเล็บดีครับหางประกันหางดอกหางขาว
เล็บงาม ครับโอ้ยสนามจืนพี่น้องเบิ่งยากแน่หน่อย
ขวัญกระตกมองงามอยู่ขวัญตกคูบหนาอยู่ ครับ
เนี่ย
กล้องชัดเจน
เบิ่งเอิกเบิ่งหน้าเบิ่งตาพี่น้องหูเนาะห้อยออดเนาะ
ครับ โอ้อยู่ครับ
เปิดเท่าใดแม่นางเขา
เปิดไว้25,500ครับ
25,500
ครับ
อายุได้หลายปานใดเนาะห้อยออดตัวนี้เนาะ
ก็ กล้วยประมาณ10 เดือนกว่าครับบ่ทันได้น้องเด้ มันมีใบสมใบสมหลอดอยู่แต่มันบ่มีเอกสารผมก็เลยบ่กล้าเว้า
10เดือนกว่า ครับ
ว่ามันอันนี้อิหยังเจ้าของเพิ่นเฮ็ดเอกสารมันเหีย
ครับอาจจะเป็นลูกหลอดด้วยแล้วเนาะ
เป็นลูกหลอดครับแต่มันบ่มีไอ้นั่นเพิ่นเฮ็ดเหียผมก็เลยบ่ว่าเป็นตัวนั้นตัวนี้
ครับ สาวเท่าไรก็ล่ะ
25,500ครับ
25,500ผู้ใดอยากได้แม่นางเข้าไปเฮ็ดแม่พันธุ์แม่บอกครับ25,500หางกะยาวใช้ได้อยู่พี่น้องแต่ว่าผมลงไปเบิ่งบ่ได้ครับพี่ตมเละๆมื้อนี้
มันมีของแปลกวันนี้
มานี่เอาผู้ใดมัก ของแปลกเข้าไปเลี้ยงไปสมครับพี่น้อง
มูลาลอย
มูร่าสายมูร่า
สายมูลาครับ
ครับ
โครงสร้างดี
สูงเท่าใดล่ะห้อยออดตัวนี้
430บวกอยู่ดอก
เป็นแม่แยกลูกบ่ครับ
แม่แยกลูกครับผม
โอ้ในหางนี่สุดยอดเลยเด้อพี่น้องนี่ว่ามันหางงัวครับเก็บตกดิน
ผสมแล้วแต่บ่นั้นได้ตรวจท้องเพราะว่าราคามันถูกบ่อยากให้มันเพิ่มขึ้นไป
ไอ้ สมยังล่ะครับตัวนี้
สมพอคุ้มฝูงครับ
สมโตเนาะ
ครับ
ได้โดนมาไหนล่ะครับ
เจ้าของเพิ่นว่าประมาณ3 เดือนกว่า
โอ้ถ้าตรวจก็เห็นชัดแล้วเนาะ
ครับครับแต่ว่ามันเป็นเลือดมูลาบอกไว้ก่อนว่ามันหางมันมีปลายหางมันต้องขาวเด้อครับ
เป็นธรรมชาติของเขา
เป็นธรรมชาติของมูลาครับ
สายมูล่านี่พี่น้องเบิ่งคนหลายๆนี่ล่ะ <laughs> คนอยู่หน้าผากหลายๆนี่ล่ะ
แต่ว่า เขามันบ่ตีงดอกเป็นเขาแน่นอยู่
ครับ
กันแม่นอันนี้ก็ได้
ลูกที่ไหนครับในท้อง
น่าสิเป็นลูกที่3ครับ
ลูกที่สาม
เนี่ยตัวดีหูเชื่อง
สมโตได้3 เดือน
ครับ3 เดือน
เปิดเท่าไรสายมูล่าเขา
25,500คือกันถือคัก
25,500 เอา
ครับ
ผู้ใดอยากได้ของแปลกเข้าไป
ถือคักครับ 25,500คือกัน
เขาคอก
แต่ว่าขออนุญาตตีเป็นท้องว่างเด้อราคามันถือโคตร
ครับมันบ่ทันตรวจเนาะครับเนาะเขาก็บ่กล้าประกัน
ครับ มันถือว่าอยากให้มันเพิ่มขึ้นนะมูลา
ครับ ซาว
บ่มีเลย
25,500
ครับอย่างละ25,500สิเอาแม่
ซ้ำกัน
สิเอาแม่แยกลูกเอา
มักสายใดก็มาจัดไป
หรือสิแพ็คคู่ก็ได้ถือลงมาอีก
ครับ
จัดให้เกษตรราคาเกษตรกรอ้ายน้องที่เฮา เอางัวเอาควายแล้วไปเลี้ยงน้ำมันแห้งแล้วก็เอางัวเอาควายเนี่ยแล้วลงไปเลี้ยงหม่องน้ำท่วมมันบ่มีเขาเลี้ยงไปเลยบัด
ปล่อยใส่รถ
เอาพอได้กำไรมันย่ามนานมามันอ้วนขึ้นมากพอได้ขายเอาเงินซื้อข้าวกินแล้วครับ
อ่ะเบอร์โทรครับผม
087
087
004
004
1014
หอยออดเนาะ
ครับ
ครับผมอ่ะขอบคุณครับ เอาเบิ่งหอยยศครับจัดหยังมาครับมื้อนี้
สองตัวครับมูลา มูลาแม่นาง
สายมูละ แม่นางสูงเท่าไหร่ไอ้หอยยศ
สูง130
130ครับสมไปครับ
ยังว่าน้ำนม
นี่เนาะหาง ขาว ครับอายุ15 เดือน หางยาว แต่ว่าหางขาวพี่น้องมันเป็นธรรมชาติของเพิ่นเนาะสายครับสายมูล่า พี่น้องสิว่าหางดอก ก็สิว่าหางดอกก็แม่นพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นสายธรรมชาติของเพิ่น เป็นแบบนี้ หางยาวหางดอก มูล่าแข้งขาดีย่างดี
ขาใหญ่
ครับน้ำตัวยาว คอหนาตึบหัวใหญ่ๆเนี่ยครับพี่น้องสายมูล่า เปิดเท่าไหร่ไอ้ห้อยยศ
เปิดที่30,000ครับ
30,000เพียงๆเนาะ
31,000เพียงครับต่อรองได้
ครับ ก็คุยได้ต่อได้ เอิกใหญ่ คอขาใหญ่แข้งใหญ่ครับดูกใหญ่สายมูล่าครับ เรียบดี30,000ต่อได้
30,000ต่อรองได้ครับ
ครับผมเอาไป พัฒนา
สายพันธุ์
สายพันธุ์ อยู่ในคอกในฟาร์มครับ มันสิโครงสร้างสูงใหญ่ครับมูล่า30,000ครับนี่ตัวเดียวป่ะ
บอกว่าไงนี่
แล้วก็ ปูใหญ่ ลูกสร้างอุดร
แม่ลูกของไผเนาะ
ใครดีอยู่เด้อครับพี่น้องตัวนี้ สูงเท่าใดได้วัดบ่ห้อยยศตัวนี้
ฮะ
สูง
104ครับ
104นาะครับเนาะวัดแล้ว หางยาวใช้ได้อยู่พี่น้องท้ายดีตัวนี้ เนื้อตัวเกลี้ยงเก่า
ครับ
140อายุได้หลายปานใดครับตัวนี้
15 เดือนครับ
โอ้ยังบ่ทันฮอด2 ปีอยู่
ครับ15 เดือนฟันน้ำนม
โอ้ใหญ่เลิก ตัวนี้พี่น้อง ยังเป็นฟันน้ำนมอยู่
ฟันน้ำนมเลย
ครับเอาไปเลี้ยงไป
มือฟันก็ได้ครับ
ฝึกอีกจักหน่อย เล็บดีแข้งขาใหญ่
แข้งขาใหญ่
ครับเอิกใหญ่ อัตลักษณ์ครบครับควายไทย ลูกหยังก่อนครับตัวนี้
ลูกสร้างครับ ลูกสร้างอุดร
ใบเพิ่นยังเหลือบ่ใบหลอดเพิ่น
ใบว่ายังครับ
ใบบ่ยังเนาะ สายสร้างอุดรผู้กูรู้เพิ่นก็สิเบิ่งออกอยู่ล่ะพี่น้อง เปิดเท่าไหร่ พ่อคุ้มฝูงเขา อนาคตพ่อคุ้มฝูง
เปิดอยู่ 40,000 ครับ
40,000 เนาะ นี่พี่น้อง ผู้ใดงัว ผู้ใดควายหลายๆ ครับพี่น้อง หาแบบนี้เข้าไปไว้ มันสิบ่ได้ยาก ไปจ้างเพิ่นมาทับมาสมให้ เอาไปตัวเดียวนี่คุ้มค่าเลยพี่น้องนี่ ได้ลูกช้างอุดร
เปิดอยู่ 40,000
40,000 นะครับเนาะ แล้วก็
ต่อรองได้
มูล่า 30,000
แม่น
อ่ะ เบอร์โทรครับผม
095
095
662
662
1353 ครับ
1353 ห้อยยศคำตากล้าเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอา ขอบคุณหลายๆ ครับผม ครับ อ่ะ ฝากพ่อคุ้มฝูงกับแม่พันธุ์แม่บอกครับ สายมูล่าทั้งนั้น มักตัวใดก็มาต่อเอากับห้อยยศครับพี่น้อง
หากวัวของคุณมีอาการไม่แข็งแรง ป่วยง่าย เบื่ออาหาร ระบบสืบพันธุ์ไม่ดี ขอแนะนำยาวัว ตราพระราม ช่วยทำให้เจริญอาหาร แข็งแรง บำรุงกำลัง รักษาอาการป่วยไข้ บำรุงระบบสืบพันธุ์ กลับสัตว์หลังคลอดได้เร็วขึ้น ใช้ได้ทั้งวัวใหญ่และวัวเล็ก ทั้งวัวตัวผู้และวัวตัวเมีย ยาวัวตราพระราม มีส่วนประกอบหลักจากธรรมชาติ 100% ปลอดภัยแน่นอน ทำจากสาหร่ายทะเล หญ้าใต้ใบ ถั่วเหลือง ลูกสะแก ระย่อม เปลือกโรกแดง และอื่นๆ สนใจติดต่อโทร หรือแอดไลน์ไปที่ 085 839 3333 บริษัทยาตราพระราม